วันนี้เรามา เมนูใหม่ๆครับไส้ใครหนอ ไม่รู้ว่าไส้ใครไส้คนข้างบ้านหรือเปล่า
อืม นี่อยู่อยู่อยู่ในช่วงอะไรช่วงช่วงช่วง
ทีนี้อยู่ช่วงครัวลุงเด่นครับ
อืม
ลุงเด่นพาชิมไม่ใช่พาชิมนะฮะจะพาพาแดกแล้ว
กินอะไรเนี่ย
ไส้ครับไส้ ไส้อ่อนทอด ร้อนๆเลยครับเนี่ย
ทอดใส่อะไรบ้างอ่ะ
เป็นไส้อ่อนคลุกกระเทียม พริกไทย
อืม
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยวันนี้ลุงเด่นเหนื่อยเกิน ลุงเด่นไปเล่นดินมาวันนี้
เลยทำเมนูไส้
ทำเมนูไส้
จัดแจงให้สิเรา
ไส้ใครหนอ
มีลูกน้องครับทำนี้ทำนี้ลูกน้องครับ
ลองสวบกันเลยฮะ
อืม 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 นี่เด็ดๆเลย อืม พี่เกลือเขา อืม
จิ้มจิ้มจีจาน
อืม
มาแล้วครับโอ้หนอ
อืม อืม โอ้เนาะ โอ้เนาะ
ข้างหลังนุ่นมองตาเปริบๆเลยฮะ
ต้องมีกากกระเทียมด้วย
เมนูนี้ก็ลุงเด่นก็จะถอยหน่อยๆนะเด่นเริ่มหมดฟันแล้ว
อืม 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 อืมโอ้เนาะอืมอืมรากกินได้กินไหมล่ะ มันกินได้แหละแต่
ลากลากเอาไว้ตำลากเอาไว้ต
โอ้ยอิ่มเลย
ไส้อะไรเนี่ยลุงเด่นไส้อ่อนหรือไส้แก่ไส้แข็งไส้ไม่แข็งหรือไส้
ำ ต้องต้องถามอยู่ไม่สุดชาแนลไส้อ่อนเนาะ
ไส้อ่อนครับไส้อ่อน
ไส้อ่อน
ไส้อ่อน
หมักเครื่องนะฮะแล้วนำไปทอดนะฮะให้กรอบนะฮะ
อืมโอ้เนาะโอ้เนาะอืมอร่อยเนี่ย
ที่ไปเลย
อืม ต้องมีกระเทียมเนี่ยครบรส ร้านอืม
นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ สูตรของครัวลุงเด่นกันนะฮะ
น้ำจิ้มตรงนี้จะจัดจ้านไปนิดนึง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ T.ton.คนติดดินด้วยนะครับที่ว่า ลุงเด่นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้มาชมต่อๆไปนะฮะ
ทำเป็นเมี่ยงคำเลยแก
นี่ครับ
ทั้งนี้ครับ
จกพริกเข้าไปแล้ว นี่ครับ
เปิดมือครับเปิดมือ
ทำเอาเอาใจลูกน้องนะครับวันนี้ลูกน้องมาช่วยทำงานครับ
นี่ฮะ โอ้
ลูกน้องมาช่วยทำสวน
อืม
แล้วก็เมนูอื่นๆแล้วก็มีมามากแล้วครับเมนูเอาเมนู
ไม่เหม็นครับมันเป็นไส้อ่อนมันไม่เหม็นไม่เหม็น ไม่เหม็นเหมือนไส้ไส้ใหญ่
ไส้อ่อนจะมัน
อืม
มันเราต้องหยำเกลือ
มันนั้นหนึบ
เราต้องหยำเกลือนี่จะเหนียวหน่อยฮะคุณแม่เป็นคนทอดฮะคุณแม่ก็
วันนี้คุณยายไม่มีเมนูมานำเสนอนะฮะต้องเป็นครัวของลุงเด่นไปนะฮะช่วงนี้
ให้คุณแม่ก็ทอดให้ฮะให้คุณยายก็ทอดให้
เราก็เป็นกำลังใจให้กับลุงเด่นด้วยนะฮะ ชอบกดไลค์ครับถูกใจกดติดตามครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
นี่ครับผักครับผัก
นี่ฮะ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ยัดกระเทียมเข้าไปในไส้อ่ะ
นี่ฮะ อัดทรงเครื่องเข้าไปแล้วฮะ เราทรงเครื่องข้างนอกก็ได้นะฮะ นี่คือการยัดไส้นะฮะ เดี๋ยวเราจะนำมาย่างต่อนะฮะ
อืม
เป็นไส้อั่ว
ไม่ต้องย่างแล้ว
อ้าวคุณยายมาแทรกด้วย
คุณยายมาคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้ว
อ่า เอามากินข้าวกันลูกๆหลานๆที่ป้าน้าลุงอยู่ต่างจังหวัดก็ดี
อืม
ที่ใกล้ไกลก็ดี มากินข้าวกับคุณยายนะ ลูกๆหลานๆนะ
อ่าแล้วครับ
อืม
อ้าวยายจะกินให้ดูนะ
คุณยาย คุณยายกินอะไรเนี่ย
ผัดหอม
อืมผัดดอกหอม
ผัดดอกหอมกับข้าวผัด
กับข้าวโบราณโบราณ
อืม
กับข้าวโบราณอ้าว
แต่ลุงก็เคี้ยวนานเนี่ยแหละ
อืมอร่อยนะลูกหลานเอ้ยมากินด้วยกันยายยากจน
นะ แต่ ลุงเด่นนะเคี้ยวนาน
ชวน เอฟ ซี หน่อย เอฟซี
อ่า
ก็เผื่อ เอฟ ซี ก็อยากกิน ชวน เอฟ ซี ก็มากินข้าวหน่อย
อ้าวมากินข้าวด้วยกันนะลูกๆหลานๆพี่ป้านะลุง อ่าครับอร่อยมากๆเลยเชิญชวนมากินด้วยกัน
หอมนี่นะ อืม
หอมกระเทียม
อืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่อต้นคนติดดินด้วยนะ
อร่อยอ่ะ ครับ มันกินไม่เอือมเลย
สวัสดีจ้า
ใช่
ไม่เหมือนย่างย่างมันมันไงเลี่ยน
อ้าว
อืม ย่างมัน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 ย่างมันก็เหมือนทาหดไปอีกนิดไง ทอดมันจะเพิ่มไหม
ย่าง ย่างมันเลี่ยน
เออย่างมันเนี่ย
อืม
แต่ถ้าทอดอย่างนี้มัน
แล้วน้ำจิ้มมันจัดจ้านหน่อยนะผสมกัน
อืม ผมว่ามันอร่อยกว่า
แต่จิ้มที่แรกมันจะออกเค็มๆเปรี้ยวๆกึ่ง
อืม
โอ้ยมือมือทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้
ๆคุณรสแม่ลายไหม
อืมเปิดมือยัดเข้าไป
โห
ยัดเป็นไส้กรอกเลยกู
อืม อ่า
อืมจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มแซ่บเวอร์เลย
จิ้มแซ่บเปอร์ ยายมาจิ้มแซ่บเปอร์
อืมแซ่บเวอร์เลยอืมเปรี้ยว
อื ม
โอ
จี๊ดขึ้น้
ย
ถ้าแต่ไม่ได้กินข้าวก็ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ
สมองปี๊ดเลย เนี่ยชีวิตคนจนนะบ้านบ้านอยู่บ้านป่าบ้านเขา
อืม อืม
บ้านป่า
อืม ชนบท
จิ้มดุดิ
วิถีชีวิตจนจนอร่อยนักนะ
แล้วเค็มก็ไปเค็มจะเปรี้ยวก็เปรี้ยว
อืม ดูมันแปดนิ้วเลยผมอ่ะ
อ่ามากินด้วยกันอร่อยนะ
นะครับนี่ครับค่าโควิดครับ ค่าโควิดหน่อย
นะครับให้โรงเรียนปิดช่องหน่อยฮะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง T.ton คนติดดินด้วยครับ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ